นี่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชม ได้แล้วนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับทรายหย่อนซอย5นะครับ วันนี้ทรายหย่อนซอย5จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปหาจิกุ่งนะครับ ไปส่องจิกุ่งตอนกลางคืนนะฮะโดยไม่ต้องได้ขุดง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวมีวิธีไหนนะฮะหาจิกุ่งตอนกลางคืนนะครับ เรามีนี่นะครับ ไปดูกันครับ ครับท่านผู้ชมเราไปหารูจิกุ่งกันเลยนะครับ เนี่ยมันร้องตรงไหนเราไปตรงนั้นเลยนะครับ หารูจิกุ่งที่มันมีเสียงนะฮะที่มันร้องนะครับ ครับมาทางนี้ก่อน ไปหาจิกุ่งนะครับ นี่นะครับแย่เข้าไปเลยนะครับท่านผู้ชม ออกมาแล้วออกมาแล้วนี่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  นี่ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับท่านผู้ชม ออกมาละ <laughs> ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ หนึ่งตัวนะครับ นี่ ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับท่านผู้ชม นี่เลยครับ โอ้ โอ้ย กัดมือกัดมือกัดมือ ใส่กระเป๋าก่อน นี่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> ได้แล้วนะครับ วิธีนี้ไม่ยากนะครับท่านผู้ชมง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ลองไปทำดูนะครับ นะอีกตัวหนึ่ง รูมันนะครับ ไปไหนซะละ ไม่เห็น รูมันจะหายากหน่อยนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่เห็น แล้วก็จับโฟกัสเสียงยากด้วยนะครับ ไปไหนละโอ้เจอละเจอรูมันละ อยู่ข้างใน นี่นะครับ ต้องไวหน่อยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับได้ละ3 รูครับ3 ตัว ได้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมง่ายๆ ง่ายก็ใส่กระบอกกันนะครับทางมะพร้าว สักตัว ตายยังอ่ะคิด ง่ายๆนะครับท่านผู้ชม ลองไปทำดูนะครับออกมาแล้ว <laughs> ทางมะพร้าวนะครับ นี่ครับ ใส่ ครับท่านผู้ชมครับมาดูจิกุ่งที่เราได้นะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จิกุ่งที่เราได้นะครับ มาดูกันครับ ครับท่านผู้ชมมาดูครับที่เราได้นะครับ โอ้โหมันทับ ดูนะครับ มันทับกันนะครับ น่าจะตายอ่ะยังไม่ตายนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมง่ายๆนะครับ ที่เราได้นะครับโดยไม่ต้องได้ขุดนะหาตอนเฉพาะหาได้เฉพาะตอนกลางคืนนะครับ นี่นะครับหาได้เฉพาะตอนกลางคืน นี่ประมาณเท่าไหร่อ่ะประมาณ30กว่าตัวนะครับท่านผู้ชม ยังไงลองไปทำดูนะครับง่ายๆนะครับ ไม่ต้องได้ขุดนะครับท่านผู้ชม ส่องเอานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงลองไปทำกันดูนะครับ ง่ายๆนะครับ ใช้ทางมะพร้าวนะครับ ลองไปทำดูนะครับ เผื่อมีจิกุ่งได้ทานกันนะครับ ใช้ได้เฉพาะตอนกลางคืนนะครับ ตอนจิกุ่งมันมาเรียกนะฮะหาคู่มันนะครับ เสียงดังจิ๊ดๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ